สวัสดีจ้า ช่องเต็งตองชาแนลจ้าจ้าสวัสดีพี่น้อง ฝนตก เสื้อผ้าไปตากบ่ได้เลยพี่น้อง ฝนตกจ้าฝนตก แล้วว่าแห้งอยู่ต้องใส่เสื้อผ้าตากข้างในนี่แหละคือ เนาะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะเนาะทางใดฝนตกน้ำท่วมไหมเนาะจ้ะมื้อนี้ อันนี้ก็จะตกยาวเลยล่ะจ้ะนี่ เอาผ้าออกก่อนจ้ะเนี่ย ผ้ามัน ติดกันสงสัยไปตากข้างนอกบ่ได้หรอกจ้ะเครื่องร่มอยู่ข้างในนี่แหละจ้ะ แดดแป๊บเดียว แล้วก็ฝนตก แดดแป๊บแล้วก็ฝนตก เฮาก็ออกไปข้างนอกบ่ได้ อืม มันสิขึ้นเป็นดีอยู่เด้อพี่น้องแดดส่องแดดส่อง อ่าเสียงเพลงดังจังเลยจ้า มาวันนี้มาคุยกับทองสักหน่อย ถุงเงิน ทองเอ้ย เอ้ยทอง ทอง <laughs> เนี่ยทำอะไรอ่ะโอ้ยขี้อีกแล้วไอ้ทองขี้อีกแล้ว มัดมือเลยพี่น้องขี้เก็บขี้แต่ขี้น้องเอาทิชชู่มา
ชื่อถุงทองก็เรียกถุงเงิน
อืม จ้ะ ขี้กินแล้วก็ขี้บ่ปลาข้าวก็ขี้ มันความดื้อของมันเด้อพี่น้อง ไปจะไปเที่ยวลาวมื้อแลง เขาจีไข่เลยเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนะ ลองเฮ็ดให้เขาจีไข่เบิ่งนะกระดาษเขียนกระดาษให้เขาจีไข่ อืม โอ้ย มันบ่แม่นอีหยังเด้ล่ะท้อง ฮะ ทำอะไรเออมาปีนหัวแม่ ดื้อ มองปีนมาพี่ปีนมาหัวคนพี่ตัว ดื้อพี่น้องดื้อ เวลาหิวเนี่ย ต้องมัดมัดที่ดีๆเดี๋ยวมันขึ้นของเขาเดี๋ยวแม่ไปซื้อกระปุกมาใส่ให้เขาดีๆ ปิดฝาให้ดีๆ
มันบำรุงขนนะเนี่ย
ใช่บำรุงขนนั่นแหละมันได้ขนมันจะได้สวยๆขนมันเพียบเพียบขนอยู่นั่น
กินแล้วอื้อพออื้อออกก็หิวอีก
เออ
กินแล้วก็อื้ออีก อื้อออกก็หิวอีก
ใช่ไหม กินแล้วก็หิวใช่ไหม อิ่มแล้วก็อือออกอือออกแล้วก็อะไรอีกก็หิวหิวแล้วก็อะไรอีก
หิว
ขี้ออกแล้วกินต่ออีกแน่ ทองเอ้ยเป็นลูกนกจ้ะ ลูกนกมันตกมาจากจากไหนผู้ หาหมองบ่พอมัน อยู่ในสวนในสนามเด็กเล่นนะจ๊ะ อยู่สนามเด็กเล่น บ้านพ่อเลี้ยงบ้านนี้ไปมาบ้านก็ยามคนในพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เวลาหิวก็ยามคนเฮา อันนี้ก็ห้องก็จิกถุงอาหารเจ้าของบ้านนี้ เริ่มหูจะคว่ำล่ะ จะคว่ำแน่อันนี้แล้วยังว่า
เริ่มพูดได้แล้ว
มื้อนี้บอกว่าแม่จะไปเที่ยวลาวมื้อนี้มีตัวใดแน่เพิ่นจิกให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เบิ่งว่าสิแม่นบ่ <laughs> แต่ว่าสิแม่นบ่เท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้อง นั่นตามพี่ตองบ่ ไปยินแล้วล้างคนละ จะสิแม่นหรือบ่ เอาเอาเอาบินมานี่มานี่มานี่ เร็วหามือแม่ นี่เร็วจะกินบ่ข้าวนะจะกินบ่ จะกินข้าวบ่ กินบ่ กินไหม กินนมไหมสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผมตัวเล็กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมยังปีกไม่เต็มเลยครับยังบินไม่ได้เลยครับ ยังบินไม่ได้เก่งเลยครับ
แต่ผมบินได้แล้วนะ
ผมบินยังไม่เก่งครับหางผมยังไม่ออกเลย ผมตกมาจากรังตรงไหนก็ไม่รู้ครับผมดื้อ
ถ้าผมฝึกบินนี่
จะดื้อเลยพี่น้องความดื้อเนาะเล็กหน่อยคือเล็กหน่อยเฮาแหละเนาะบ่จักหยัง มันจะคล้องบินก็ตกมาจากห้างเจ้าของซะ ก็เลย บาดแป้นเห็นก็บอกว่าจักติจังใดเนาะ ก็เลยบอกเพิ่นว่าเอามาให้หยังล่ะลูกเอาหาห้างมันบ่พอเพิ่นว่าห้างบ่ฮู้จักห้างจักไสเพิ่นว่า บาดที่ต้นมันบาดปล่อยมันถิ่มบาดนี่คันแมวเจ็บกินมันสิบ่คักบ่ว่าซั่นเฮามาเลี้ยงเดี๋ยวมันจักหน่อยมันก็รอดแล้วก็จังค่อยไปปล่อยไปว่าซั่น ขนาดปล่อยอยู่ในบ้านยังบ่ไปไสเลยพี่น้อง <laughs> เวลาอยากกินมันก็ย่างมาหาถุงอาหารมันนี่ ถุงอาหารเพิ่นนี่วางอยู่พื้นจังซี่จ้ะนี่ แค่สามถุงแค่นั้นก็แล่นมาไอ้บินมาแล้วพี่น้องบอกว่าสามถุงแค่นี้ก็บินมาแล้วบ่ไปไสแล้ว กินอยู่สิ เนี่ย มึงบอกมันอยู่มึง จำไดความดื้อของมัน หัวคนเด้อบ่มันหั่งนกเด้อเนี่ย นี่อยู่พี่กินบ่ กินบ่เนี่ย กินไหมกินไหม ดื้อคักพี่น้อง ขนาดเพราะท่านเนี่ยเนี่ยว่าถึงถึงอาทิตย์ยังยังไม่ถึงอาทิตย์เลยเนาะเอามาเลี้ยงจับมาลูกมันน่ะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
สามอาทิตย์แล้ว
สามประคิดอะไรเพิ่งจะที่เองอาทิตย์น่าจะที่ก็กวนแหละจ้ะ
มาเอาเลี้ยงนานแล้ว หนึ่งอาทิตย์น่ะ
หนึ่งอาทิตย์นั่นมันจะนานแค่ไหนล่ะตอง ก็ที่ก็กวนนี่แหละ เอามาเลี้ยงเขาจึงบินไม่ได้เลยหางยังไม่มีเลยพี่น้องเอ้ย
หางสั้นปุ๊บ
แต่เวลาเขาบอกเวลาจมนี่เน่มฟังเอียงหูฟังไปเด้เวลาจมให้ แต่ถ้ารุ่นด้วยค่ะพี่น้อง เมืองราชบินเล่ามาแรกนี่ละ จีไข่สามตัวเลยพี่น้องบอกว่า แม่จะไปเที่ยวลาวอ่ะสัน เอาให้แม่หน่อยว่าเถอะให้กินขนม จีไข่ย่างเลยพี่น้องตีว่าสัน ใบแหลกมาตีว่าสัน เบิ่งสิได้บ่ถ้าเบิ่ง จะได้กินบ่ขนมน่ะ จะได้กินอีกไหมทอง ทองจะได้กินไหม ลงมาเลยจะต้องหัวผุดโอ้ยจะมันเป็นง้ออยู่คักเนาะ ลงมาลงมา
ขนมของทองคือจิ้งหรีดครับ
นั่นนั่นมันสั่นอ่ะตึ๊ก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  อีทองเอ้ยภาษาเนาะ
ทองชอบกินจิ้งหรีด
ลูกนกพี่น้องเอ้ยตกมา โอ้ตอนเอาทิชชู่เช็ดน้องบนหน่อยนะ กรอบรูปตัวเอง
เออ ตายไหม
อ้าย ลงมาลงมา อ่าคลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้าฝากด้วยจ้า ใครอยากรู้ตัวไหนไปดูที่คอมเมนต์นะคะ โอเคค่ะ ดูคอมเมนต์ได้เลยค่ะ